โอเคฮะกับสวัสดีฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกมของ Friday Night Funkin' กันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมฮะ หูฟังพังเกมมิ่ง <laughs> ดีนะมีหูฟังเก่าสำรองไว้อยู่ไม่งั้นนี่คืออดทำคลิปไปหลายวันเลยฮะ เฮ้ยมาพังอะไรช่วงนี้เนาะก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกมของ Friday Night Funkin' กับ mod ของ วี เอส Cassandra Sigma Release นะฮะคือ ไอ้ตัวของ mod นี้เนี่ยผมเจอมาตั้งแต่ช่วงที่จะทำเจ้าตัวของไอ้นี่แหละไอดีว่าแบมบีแล้วก็เจ้าตัวของ mod แมวไปแล้วฮะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าไงว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างไงเลยวันนี้ว่ากะว่าจะมาดูกันฮะว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนบ้างหรือเปล่าซึ่งไอตัวของ mod นี้ตอนนี้คือเขาได้อัปเดตใหม่มาเป็นเวอร์ชันของ Sigma Release นะจะมีอัปเดตใหม่ก็คือเป็น Engine ตัวใหม่แล้วก็มี อะไรวะเนี่ย <laughs> มันคืออะไรไม่รู้ฮะแล้วก็จะมีน่าจะเปลี่ยนอ่าบทเนื้อเรื่องใหม่ด้วยนะแล้วก็ที่ผมสนใจก็คือมันจะเป็นการที่จะรีเพลงใหม่ก็คือรีเมคเพลงใหม่ก็คือทำเพลงใหม่นั่นเองฮะซึ่งเราจะไปดูกันว่าเพลงใหม่แล้วก็เนื้อเรื่องใหม่ของ Cassandra Sigma เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วเข้าไปดูกันดีกว่าครับผม วันนี้มาเริ่มอัดช้าด้วยเพราะว่าต้องการแพ็คของแพ็คอะไรไปส่งเคมหูฟังฮะ เออไม่รู้ว่าจะได้ลงทันเวลาหรือเปล่าด้วยซ้ำนะ แล้วก็หูฟังตัวนี้คือมันต่างจากอันเดิมมากเลยอะเสียงมันแปลกมันแปลกกันมากเลยหูฟังอันนี้มัน <laughs> อยากเปิดกล้องให้ดูมากเลยอ่ะเดี๋ยวหนึ่งนะมันได้ไหมเนี่ย เนี่ย คุณดูโอ้โหแสงแสบตานิดนึงนะฮะ คุณดูฮะ สภาพแบบ <laughs> มัน มันลอกหมดแล้วตรงนี้คุณดูดิ อันนี้คือแบบโอ้โห ลอกหมดเลยนี่แล้วแบบคุณดูข้างในฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้โหสภาพแบบ แต่ว่าก็พอใช้ได้ อันนี้ก็หูฟังตั้งแต่ตั้งนานแล้วด้วยนะ ใส่ไปไม่รู้หัวมันจะเน่าหรือเปล่าด้วยซ้ำนี่โคตรไอ้นี่เลย กลัวเลยแค่จะขึ้นหัวเนี่ยไปเข้าเรื่องกันดีกว่าเสียงมันแปลกมากเลยมันดูแปลกมากมันดูเสียงทุ้มๆแปลกๆ เออไป เจ้าไอ้ก็มีสอง chapter ด้วยนะโอ้ โอเคฮะ มีทั้งหมดสอง chapter ด้วยกันนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสอง chapter ดิมันมีแค่ chapter หนึ่งแล้วก็เป็นบุกเพลงมาแล้วหรือเปล่าเออเพราะว่าเป็น chapter แล้วก็เครื่องหมายงงไง เราไปดู week แรกกันดีกว่าฮะ chapter แรก เรื่องจะเป็นยังไงคืออันนี้เนี่ยในตามเรื่องคือเธอมันจะเป็นพี่สาวหรือว่าน้องสาวนี่แหละโอเคจอบักลาก่อนซีโยนะละ โอเคมาแล้วฮะ โอเคเฮ้ยอะไรอะอะไรคริสฮะเชี่ยอะไรวะเนี่ยเปิดมาก็พูดไม่รู้เรื่องเลยคืออะไรอะ A I G H T C A S เปิดมาเธอก็พูดอะไรเลยวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย เอ่อนี่มันก็เป็นแค่ทาง subway ทางใต้ดินหรือเปล่าเนี่ย station subway station โอเค ถ้าเธอไปจากที่นี่ได้เธอก็จะได้ชีวิตใหม่เอ่อออกไปจากเรื่องชีวิตที่มันวุ่นวายนี้โอเค ปีบลน เรื่องเรื่องอะไรวะเนี่ย The fuck อะไรวะเนี่ยอู้แต่ว่าลายเส้นดูดีขึ้นนะคุณดูดิ ผมมันดูมีอะไรมีอะไรมากขึ้นน่ะ ดูสวยขึ้น โอ้เอ่อนายกำลังรอรถไฟด้วยด้วยเหรอเนี่ยฮะโอเคอ๋อ เหมือนตอนแรกเธอกำลังจะบ่นกับตัวเองครับประมาณว่าแบบเออไอพื้นที่โสโครกโสโครกนี่เราต้องไปจากที่นี่ได้แล้วเราเราเราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรประมาณนี้ปิ๊บปั๊บ โอเค boyfriend ฉันเตรียมพร้อมสำหรับเอ่ออีเวนต์ใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วแหละแล้วแล้วแหละโอเคโอ้เธอมีเพื่อนด้วยเหรอเออแล้วก็แบบพูดติดขัดด้วยนะเฮ้ยก่อนนั้นมันอะไรอ่ะโอ้ เฮ้ยเอ่อบอก girlfriend นั่งน้องสาว โห เออไม่เจอกันนานเลยนะโอ้ เออน้องสาวเออน้องนี่นี่นั่นเองนะ แล้วซันด้าไงเล่า ฮะฉันคิดว่าเธอตายไปแล้วซะอีกโอ้โหเออนั่นสินะนั่นมันเหลือเชื่อมากเลยอะ ปิ๊บ เออนั่นมันคงเป็นช่วงปีที่หนักหนาสาหัสสำหรับเธอนะแคสซันด้าคือไอ้แคสซันด้าในเรื่องปกติคือเธอจะเป็นเอเลี่ยนใช่ไหมเอเลี่ยนที่มาจากต่างดาวมาหาปิโก้เป็นคู่ปรับปิโก้อะไรประมาณนี้แต่อันนี้มึงทำให้เป็นแบบพี่สาว ของ girlfriend นี่พี่รอดมาได้ไงเนี่ยพวกเราคิดว่าเออนักฆ่าเนี่ยฆ่าเธอไปแล้วโอ้ เออนั่นมันเป็นเรื่องที่ยาวนิดนึงอะนะถ้าจะพูด เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ แล้วทำไมพวกนายถึงมาเป็นห่วงฉันกันล่ะเนี่ยฮะโอ้ ทำไมอะ แล้วเธอกำลังคิดอะไรอยู่ล่ะฮะแคแคแคสซันด้าพูดเธอคิดว่าไงล่ะโอ้ครอบครัวกันก็ต้องห่วงกันสิแล้วดูวะถูกไหม เออสำหรับช่วงชีวิตของฉันน่ะนะแม่เนี่ยไม่ทำเหมือนกับว่าฉันเนี่ยเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขาเลยเขาทำไม่ดีพอเลยแหละ อืม เพราะว่าเธอเนี่ยผลักไสฉันและก็บอกว่าฉันเนี่ยไม่เหมาะสมสำหรับที่การที่จะเข้าสังคมเหมือนกับเธอไงเล่า นั่นมันไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยที่ฉันน่ะมีปัญหาประจำตัวอะนะก็คือมันว่าเป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่งอะไรมานี่เหรอ มันก็มันก็มันก็ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกนะเออแม่มันก็ ว่าเนาะ แม่บอกว่าฉันเนี่ยจะไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่นอนจะไม่มีทางเป็นเหมือนเธอได้แน่นอน เอ่อ boyfriend พูดเสียงบิบบับแทรกเข้าไป what the fuck why the hell แต่ว่าทันใดนั้นเองนะ หลังจากที่ฉันเนี่ยถูกทารุณแล้วก็โอ้โหถูกทำร้ายจิตใจแล้วก็ถูกทารุณโดยเอเลี่ยนประหลาดเนี่ย ตอนนี้พวกแกเนี่ยอยากที่จะดูแลฉันได้ยังแหละฮะประมาณว่าอยากที่จะ take care ฉันได้ยังไงฮึ โอ้อ๋ออันนี้นะนี่มันปรับไปก็คือไม่ใช่เอเลี่ยนแต่ว่าถูกถูกเอเลี่ยน ทารุณและทำร้ายจิตใจ What the hell bro <laughs> What the fuck ปีปิ๊บ เออ boyfriend ฉันรู้นะว่าตอนนี้เนี่ยมันมันมันไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องสักหน่อยที่จะสำหรับเออเรื่องแบบนี้นะแต่ว่านายเนี่ยคงจะต้องมาเป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วแหละ ไม่มีปัญหาอะไรมานี่เหรอเฮ้ยแต่ว่ามันก็สายเกินไปที่จะมาโกรธแล้วนะตอนนี้เรื่องอะไรที่จบก็ให้มันจบไปแล้วกันนะเพราะว่าฉันเนี่ยอยากจะออกไปจากสังคมเน่าเฟะแห่งนี้แล้ว เฮ้ยนั่นมันโอเคนะฉันแน่ใจไว้ได้เลยว่ามันจะต้องดีกว่าสำหรับพวกเราแน่นอน ปิ๊บปุ๊บปิ๊บสคริปปิ๊บอ๋อนายหมายความว่าไงมาร้องเพลงแล้ว battle เหรอ Boyfriend เนี่ยพยายามที่จะเป็นเพื่อนกับคนที่เขาเนี่ยสามารถร้อง rap battle ง่ายแล้วฮะ Boyfriend using try to be to be friend people with his อ๋อ Boyfriend พยายามที่จะหาเพื่อนในการที่ใช้ skill การร้องเพลงของเขาอะไรประมาณนี้อ่ะฮะ เหมือนแม่กับพ่อหรือไง ใช่เขาร้องเพลงเก่งมากเลยนะบางทีเธออาจจะลองดูได้นะแล้วก็ฉันเนี่ยยังยังไม่เคยได้ยินเสียงเธอร้องเพลงเลยหลังจากที่อ่าหายไปนานอะไรประมาณนี้ ก็ได้ก็ได้แต่ว่าตอนนี้เออมันขึ้นสนิมนิดนึงนะฝีมือของฉันมันขึ้นสนิมนิดหน่อยว่าเราไม่ได้ไม่ร้องนานอะไรประมาณนี้ฮะ โอ้ เนื้อเรื่องมันดู soft ขึ้นเนาะคืออันเก่าผมจะไม่ได้ว่ามันมันเป็นประมาณไหนนะแต่มันเป็นเหมือนประมาณว่าแคสซันด้าเนี่ยจะมาจัดการเราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเออแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นเรื่องที่ว่าแคสซันด้าเนี่ย อุ้ยเพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่แคสซันด้าเนี่ยโดนเอ่อ พ่อแม่ไม่แยแสแล้วก็ทิ้งไว้ที่โรงเรียนฮะแล้วก็โดนเอเลี่ยนจับไปทารุณเนาะเออ แต่ว่าสุดท้ายเธอก็ปล่อยวางได้ฮะแล้วก็จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่ามาเจอเราที่รางรถไฟพอดีมาเจอเราที่แบบอันนี้พอดีเออ ผมได้ให้สำหรับคนที่อ่านฟังฟังไม่เข้าใจอ่ะเนาะ แล้วก็มีดีไซน์ตัวละครเปลี่ยนด้วยนะแต่ว่า <laughs> หน้าตายังดูเป็นทรงเดิมเลยผมไม่รู้ว่าเพลงสามมันจะเป็นไอ้ร่างแมงมุมนั่นนั่นหรือเปล่านะ เพลงใหม่ฮะต้องลองฟังดูเพลงใหม่เพลงใหม่ อ๋อเท่ดี พอมาใส่อะไรอะไรเพื่อนเรื่องมันมันก็ดูแบบอันนี้ขึ้นเนาะมันดูสวยขึ้น มันดูต่างจากไอตัวดีไซน์ boyfriend กับ girlfriend เลยที่มันเป็นแบบเป็นเส้นปกติ แต่ว่ามาดูแคสเซนด้ามันจะมีพวกรายละเอียดเส้นผมอะไรพวกนี้ด้วยไง <laughs> ลายเส้นมันดูต่างกันไปเลย ถ้าจะให้ดีก็คือต้องวาด boyfriend กับ girlfriend ใหม่ไปด้วยเลยอ่ะ มันจะดูดีมาก เฮ้ยจบไปเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเรื่องพูดของบนเพลงเลยเลยปะเนี่ยอ่าเพลงหนึ่งจบแล้ว โอเคฮะเพลงแรกจบแล้ว ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยหูฟัง คราวนี้เพลงที่สอง เฮ้ยนั่นมันก็รู้สึกดีนี่นะร้องเพลงเนี่ย เย้ โอ้ตายแล้วครสนั่นมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอหลังจากที่หายไปนานเนี่ยอ๋อ ตาของเธอน่ะ Cassy อ๋อตาที่มันบางบางทีมันจะกลายเป็นสีเหลืองๆใช่ไหมตอนร้องเพลงจะเห็นอยู่ฮะเออ นั่นมันไม่ใช่ตาปกติธรรมดาสำหรับปีศาจนะ โอ้ เออใช่ นั่นมันน่าอายนิดหน่อยนะ หมายความว่าไง อ๋อ คือถูกเอเลี่ยนจับไปทดลองใช่ไหม ฮะ อะไรวะ เมื่อกี้นี้ บอยเฟรนมันพูดปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บแล้วแคสดาก็บอกว่า นี่เธอชอบตาฉันเหรอ ฮะ The hell <laughs> อิมูจิยิ้ม เฮ้ย boyfriend อย่าเหิมเกริมไปหน่อยเลยนะโอ้โหเกลือ girlfriend มีหึงเนี่ยเนี่ย อ้าไม่เอาหน้าน้องสาว ฉันนี่เหมือนกับเธอนะที่เธอเนี่ยต้องยัดบาร์เข้าไปด้วยนะ What the hell bro <laughs> โอ้ อันนี้คือเฟรนดี้มันบึ้มๆนี่คือเธอยัดบาร์เข้าไปด้วยเหรอ boyfriend ตกใจ อ่าใช่ นี่เธอพยายามที่จะเล่นเกมปั่นประสาทของฉันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ Cassy ฮะ ฉันแค่ล้อเล่นนะ ฉันไม่ฉันคิดถึงเธอจะตายน้องสาว คิดว่าเธอพูดถูกนะ เออแต่ว่าเรามาจริงจังกันดีกว่านะ เธอหมายความว่าไงที่เธอเนี่ยถูกทารุณโดยปีศาจเอเลี่ยนก่อนหน้านี้อย่าง ฉันไม่อยากคุยเรื่องนั้นเท่าไหร่อ่ะ boyfriend เศร้าเธอไม่ต้องแทนคำพูดอีโมจิด้วยวะเนี่ย ก็พูดเย่เย่อะไรอยู่ไม่ใช่เมื่อกี้นี้ เออเราช่วยเออไปเพลงต่อไปหน่อยได้ไหมฉันชอบที่จะร้องเพลงอะนะนายรู้ไหม ก็คือไม่ไม่อยากคุยโอกีโดกีไม่อยากคุยเรื่องอดีตนะ ก็คนโดนทารุณมาใครจะอยากคุยว่าไอ้ห่าเออไม่อยากจะคิดถึงเรื่องเก่าๆให้มันก่อนเฉยๆ แต่ว่าเรื่องคือมันดู soft ขึ้นมากเลยนะมันดู friendly ขึ้นมากเลย จากอันก่อนที่มันดูแบบเป็นการทะเลาะกันและแบบการแย่งนู่นแย่งนี่กันว่าซะมากกว่าอันนี้มันเป็นแบบ เฮ้ยโอเคเอาของมาให้เคอรี่มาเมื่อกี้นี้ครับเรามาต่อกันดีกว่า นี่ยังไม่ถึงไหนเลย อันนี้คือฉากมันเป็นฉากเดียวกับของไอ้นี่ใช่ไหม เป็นฉากแบบใต้ดินของไอปิโก้หรือเปล่าแบบว่าข้างข้างบนก็จะมีแบบเป็นรถไฟของปิโก้ไงข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะดูจากฉากคือมันเกินนะฮะข้างหลังของแคสซานด้าเนี่ยมันจะมี <laughs> มันจะมีมันฉากไปไม่สุดเลยนะผมไม่รู้ว่ามันมันจะจอมันยัง bug หรือเปล่าหรือว่าเป็นเป็นเพราะฉากที่เขาทำทำไม่ถึงสุดนะเนี่ยมันจะเป็นถนนขาดเว้ยแล้วเออแล้วไฟมันลอยไปไงเว้ยไม่ได้ไงกูนะ นั่นก็เพลงใหม่หมดเลยนะเนี่ย โอ๊ยเออ คือน่าจะเป็นเพลงใหม่แหละผมว่า เพราะว่าอันเก่ามันผมจำได้ว่ามัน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 มีท่อนๆแบบนี้อ่ะ คือไอ้ตรงหน้ามันบอกแค่ว่าเป็นว่ารีเมคเฉยเฉยไงอาจจะเป็นแบบเอาเพลงเก่ามาใส่เพลงเพิ่มแบบเปลี่ยนจังหวะเฉยๆไงแต่ว่าอันนี้มันก็เหมือนโอ๊ย เอ้าเพลงสามก็เปลี่ยนเอ้ยไอ้นี่อันนี้ก็เปลี่ยนอยู่นี่หว่าแต่ว่าอันเดิมมันจะเป็นฉากดำใช่ไหมแล้วก็มีแค่เรากับแค่ซันด้าเฉยๆแต่ว่าอันนี้มันเหมือนเป็นกลายร่างเฉยเลย โอ้โอ้เออ โทษทีนะแต่ว่าฉันไม่คิดว่าฉันจะต่อไปต่อได้อีกแล้วแหละ What the fuck boyfriend นี่แบบอะไรวะเนะ อะไรวะเนะ เออมันเกิดได้กับเธอน่ะ Cassy เธอไม่ควรจะเธอไม่ควรจะเอ่อ upset เธอไม่ควรจะโกรธตอนที่ร้องเพลงไม่ใช่เหรอเออฉันฉันยังรู้สึกโกรธเอ่อโอ still upset over the world station เหรอ ประมาณว่ารู้สึกโกรธมาก่อนหน้านี้แล้วมันอะไรวะอันนี้ผมไม่แน่ใจวะเอ่อหลายปีมานี้เนี่ยฉันเนี่ยซ่อนตัวจากสังคมภายนอกนะซ่อนตัวอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆของฉันแล้วก็พยายามที่จะฟื้นฟูตัวเองให้มันให้ร่างกายเนี่ยกลับเป็นเป็นแบบเหมือนเดิมอ๋อไอ้ไอ้ในเรื่องอันเก่าคือเหมือนกับว่า มันจะเป็นเรื่องที่ว่าเธอเนี่ยถูกพ่อทำอะไรบางอย่างเออผมจำได้แล้วในเรื่องอันเก่าคือเธอเนี่ยโดนพ่อของ girlfriend นี่คือพ่อของเธอเนี่ยทดลองอะไรบางอย่างจนกลายร่างเป็นแบบนั้นฮะแล้วเธอเนี่ยพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้กลับเป็นเป็นเหมือนเดิมให้ได้แต่อันนี้คือมันกลายเป็นว่าเธอเนี่ยโดนเอเลี่ยนอ่าโดนเอเลี่ยน ทดลองเออแล้วก็พยายามที่จะฟื้นฟูตัวเองอยู่แต่สุดท้ายก็กลับเป็นเหมือนเดิมจนได้เหรอวะเนี่ยโอ้ วันที่เจ้าตัวของพวกปีศาจเอเลี่ยนปีศาจเนี่ยใช้ร่างกายของฉันเพื่อเอ่อ plaything เหรอไอ้คำนี้มันดูแปลแปลกๆแฮะเออ ใช้ร่างกายของเธอในการที่จะทำอะไรบางอย่างก็คือแต่ว่ามันจะมีต่อก็คือใช้ในการที่จะเป็นฆาตกรเหรอเป็นเป็นประมาณว่าทดลองให้เป็นแบบ นักฆ่าอะไรประมาณนี้เหรอ มันคงสนุกสำหรับพวกมันสินะอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันยังมีปัญหาบางอย่างอยู่นะ นั่นไงเพราะว่าไอเอเลี่ยน ดี เอ็น เอ เนี่ยมันยังอยู่ในตัวฉันอยู่แล้วก็ฉันเนี่ยติดอยู่กับมันตลอดไปเลยแหละ Forever stick with it นั่นมันแย่มากเลยนะนั่นมันนั่นมันโคตรแย่เลยไม่ใช่ได้ไงอ่ะ อ๋อโอ นี่มันไม่ดีแบบสุดเลยอะที่ฉันตื่นมาทุกวันแล้วก็มาส่องกระจกเธอว่าฉันเป็นแบบนี้เนี่ยอะไรประมาณนี้โอ้โห Holy shit นั่นมัน <laughs> แมลงสาบนี่หวะ โอ้ย ฉันรู้นะมันมันมันน่าเกลียดอะนะ เฮ้ยนั่นมันก็ไม่แย่ซะทีเดียวนะฮะหมายความว่าไง boyfriend อ๋อฉันเนี่ยก็เคยผ่านเจ้าหัวระเบิดมาแล้วแล้วก็เออเจ้าอะไรวะเนี่ย Ghost Man Angry เหรอ Angry Ghost Man คือตัวอะไรวะผมจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ซอมบี้ตัวตลกนะแล้วมันมีอะไรมากมายที่มันน่าเกลียดกว่านี้อีก แล้วก็อย่าลืมเจ้าอ่าเลมอนเลมอนที่มันร้องเพลงได้ล่ะ ใช่จริงๆด้วย แต่ว่าถ้าพูดจริงๆนะมันก็ไม่แย่เลยนะซะทีเดียวนะอะไรประมาณนี้ เอ่อเห็นได้ชัดว่าถึงฉันเนี่ยจะไม่ใช่คนที่ต้องมาเจอแบบนี้ แต่ว่าที่เราได้เร็ววันนั้นเนี่ยมันต้องทำให้เธอเนี่ยเจ็บหน้าเจ็บปวดน่าดู แต่ว่าถ้าเธอเนี่ยมีร่างที่สามารถซ่อนจากไอ้ร่างปีศาจนั่นได้นะนั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเธอเนี่ยจะ is still part of you นั่นเธอก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเธอนะเธอจะต้องเอ่อเรียนรู้วิธีที่จะควบคุมมันและทำให้มันเนี่ย ไม่ต้องมาเป็นเอ่อส่วนหนึ่งในชีวิตของที่มันแย่ๆของเธอนะเธอต้องควบคุมมันให้ได้นะมันไม่ใช่ความผิดของเธอมันสอนใหญ่เลยเว้ยแล้วพอมึงพูดได้นี่คือมึงพูดใหญ่นะคุณดูหน้าตามันดิอ่ะ มึงพูดใหญ่เลยอ่ะ เออ boyfriend ฉันว่านายต้องหยุดดูการ์ตูนแล้วก็เล่นเกมพวกนั้นได้แล้วแหละเออฉันแค่พูดเฉยๆนะ นายก็พูดมีเหตุผลนะแล้วว่าเธอรู้อะไรไหมฉันคิดว่าบางทีเนี่ยเธอคนที่จะร้องเพลงด้วยความผิดหวังของเธอก็คือร้องมันออกมาดังๆเลยว่าเธอผิดหวังอะไรบ้างฉันชอบเสียงเพลงของเธอนะ อะแฮมอะแฮม มีการหึงกันอีกแล้ว เออนั่นสินะฉันก็ยังไม่ได้ลองเต็มที่เลยนะที่จะเออแบบใส่เต็มกับการร้องเพลงอะนะ แย่แย่ใช่เลยใส่เต็มเลยอะแฮมอะแฮม girlfriend มันหึง girlfriend หึง boyfriend โอ้แล้วก็มาเป็นเพลงนี้อ๋อเออเพลงนี้ได้ได้เป็นเพลงเดิมไหมล่ะอย่างนี้ แต่ว่าเรื่องก็คือเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะบ้านผมก็แปลไม่ได้เหมือนกัน เออนะ แต่ว่าดีไซน์มันเปลี่ยนด้วยปะเนี่ย ปกติมันไม่มีแขนไม่ใช่หรอหรือว่ามีไม่ได้กูจำไม่ได้เหมือนกันละ โอ้เพลงเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเพลงแต่ว่าเปลี่ยนทำนองเฉย เพลงนี้สำหรับ mod ของแคสซานด้าก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดังเลยนะเออมันมีเวอร์ชันแบบเป็นแบบสลับกันร้องด้วยเออตัวเพลงนี้ แต่ว่าสำหรับผมมันก็ดูเฉยๆนะเพลงมันก็ไม่ดูฟังเพลินฟังสนุกอะไรมาก ดูเฉยๆเลยฮะเฉยๆไป ก็ไปรออัน week ที่ที่สองแล้วมันเป็นยังไงเหมือน week ที่สองจะเป็น week ที่เราไม่ใช่ดิเราจะเป็นแคสซานด้ากลับไปเจอพ่อฮะเออ ลองลองดูกลับไปเจอพ่อก็คือเจอไอ้แดดดี้เดลิสนั่นแหละ เฮ้ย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 โดนพิเศษ โอ้เฮ้ยแต่ว่าอ๋อปรากฏแล้วเลือดจะลด แต่ว่ากดแล้วจะมีอะไรมากกว่านี้สักหน่อย โดนพิเศษโผล่มาฮะกดแล้วเลือดจะลดแต่ว่าลดไม่เยอะนะลดนิดเดียว นิดเดียว นึกว่าจะมีแบบเป็นเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างซะอีกนะแต่ก็ไม่เป็นไรแหละ เพราะไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ไง อันนี้มันคือแมลงสาบเหรอวะ เออ ไอ้ girlfriend บอกว่านี่คือแมลงสาบแต่ว่ายังไงมันก็ดูเป็นมันไอ้นี่ตะขาบมากกว่าเออ ก็ดูมันตะขาบมากเลยนะ ตะขาบที่มีหัวเป็นเอเลี่ยนอะไรประมาณนี้ จบไปแล้วเพลงที่สามเพลงสุดท้ายของ week ที่หนึ่งเนาะแล้วก็ week ที่สองมันมีเพลงเดียวแต่ก็เป็นไอคอนของพ่อด้วยไงเลยคิดว่าเนี่ยเป็นเวอร์ชันของแคสซ่าที่ไปเจอพ่อแหละ ทำไมวันนี้ต้องทำหน้าเครียดนั้นด้วยวะเรียกว่าโอเครับได้โอเคฮะมา Daddy I sus เหรอไอมาว่าปัญหาปัญหาครอบครัวปัญหาพ่ออะไรมานี่ปัญหาพ่อแม่ อ่ะฮะ ไป อีซุสอีซุสอะไรสักอย่าง โอ้มีการร้องไห้ด้วยฮะนั่นมันคาสซานดราเหรอเออ ทำไมต้องร้องไห้ด้วย นั่นมันเธอใช่ไหมโอ้โห เนื้อเรื่องเปลี่ยนความหมายเปลี่ยน อันเดิมคือมันโดนพ่อทดลองแต่ว่าอันอันใหม่มันเป็นโดนเอเลี่ยนทดลองไง พ่อมันก็เลยคิดถึงมากโอเค <laughs> เออน้องสาวของเธอเนี่ยบอกทุกอย่างในเกี่ยวกับฉันให้แล้วเนาะ แต่ว่านั่นมันนั่นมันโอเคนะตอนนี้เธออยู่ที่นี่แล้วเธอมีชีวิตอยู่ โอ้โหซึ้งน้ำตาไหล ฉันรู้สึกดีมากเลยที่เจอลูกรักของฉันอีกครั้งหนึ่งกลับมาที่บ้าน หนูคิดถึงพ่อมากเลยอะไรประมาณนี้ ฉันรู้นะฉันก็คิดถึงเหมือนกันนะพวกเราทุกคนเนี่ยคิดถึงเธอมากเลยนะแม้แต่แม่ของเธออ๋อเอาละไอ้เรื่องของอันนี้มันจะผิดใจกับแม่ฮะ แต่ว่าเราเอาไปคุยเรื่องกันที่หลังนะมานี่สิมานี่ ร้องเพลงด้วยกันโอ้โหร้องไห้ ดีใจได้เจอลูก หลังจากเดินไปรีบรับเลย <laughs> อันนี้คือเสียงดีใจของพ่อใช่ไหมคือมันร้องเพลงไปด้วยมันร้องไห้ไปด้วยแต่เสียงมันเลยดูแบบ แหบๆแห้งๆเฉยๆ แล้วหน้าตาแบบมัน โอ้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  นี่ไงไอตาที่มันเป็นอย่างเงี้ยตาเหลืองๆเนี่ย มีเสียงอะอึอะอึอะไรในไอ้ข้างหลัง background เลยวะเนี่ย โอ้โห เย้โอ้โหเข้าสะทุกว่ะเข้าเข้าสะทุกว่ะ เมียเมียในเร็วสักหน่อยก็ยังดีนะเพราะว่าไอเทียของแคสซานด้านี่มันไม่มีอันไหนเพลงเป็นเพลงเร็วๆเลยเนาะ ปกติเราช้าๆเท่านั้นเลย อันนี้กดโหมด hard มันยังดูปกตินะถ้ากดโหมด easy นี่มันจะแบบไม่ slow life เลยนะเนี่ย น่ากอดกันตอนท้ายโอ้โห เออ เออ คือจริงๆเรื่องอ่ะมันจะบอกแค่ว่ามามานี่มากอดกันก่อนแต่ว่ามันมีร้องเพลงมาแทรกเฉยๆฮะ อ้าวเฮ้ยโอ้นึกว่าจอเฟดไปทางนู้นจะไปเจอซะหน่อยไม่ใช่นึกว่าแม่จะเดินเข้ามาแล้วแบบโอ้ my god นี่มันลูกฉันจะเว้ยอะไรประมาณนี้ โอเคฮะเหมือนจะจบไปแล้วนะแล้วก็ไม่มีจงนัดด้วยนะโอเคจบจริงๆไปแล้วฮะเราไปตัวหน้ามากันดีกว่า ก็โอเคครับสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับว่าของ West Cassandra Sigma Release นะฮะก็คือ เป็นช่วงเนื้อเรื่องใหม่ของ Cassandra ไปเลยนะคือมันเปลี่ยนทั้งหมดเลยเว้ยเนื้อเรื่องคือเปลี่ยนแล้วทั้งหมดทั้ง dialogue ทั้งอะไรทุกอย่างเลยแล้วก็เพลงเนี่ยมันก็จะมีบางอันที่มันเปลี่ยนแค่แบบประมาณว่าทำนองทำนองหรือว่าเสียงเพลงเฉยๆฮะแต่ว่าบางอันก็เปลี่ยนหมดเลยอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคือเปลี่ยนใหม่มาเนี่ยมันจากอันเก่ามันมันดู soft ขึ้นมาเยอะเลยสำหรับบางคนอาจจะไม่ชอบมาที่แบบเป็นเวอร์ชันเก่าที่แบบโดนพ่อจะไปทดลองผิดใจกับพี่สาวเอ้ยน้องสาวอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันใหม่มันดูเป็นแบบแนวครอบครัวอบอุ่นเลยฮะทัศนะกลับมาหาครอบครัวพ่อร้องไห้กอดลูกอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็น good feeling ไปด้วยกันนะ feel good ก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นดูก็เล่นได้ที่คลิปแล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ หูฟังพังเกมมิ่ง